สวัสดีครับบีกันพะเยาครับจัดเต็มนะรุ่นนี้เป็นสไนเปอร์ฮะมาใหม่ล่าสุดนะครับก็เป็น CM-703 นะครับอันนี้จะเป็นเฉพาะตัวปืนนะฮะแต่เราสามารถติดกล้องได้เนาะติดขาซ้ายด้วยนะครับลองทดสอบเลยนะครับผมตัวนี้เห็นว่าสมญานามว่าแรงมากนะฮะก็ผมกำลังจะทดสอบมีไม้สลับลำกล้องนะแถมให้เนาะมีลูกบีบีให้นะครับมี loader แถมให้นะครับ มาในกล่องนะครับผมโอเคนะฮะแล้วก็ลองดูนะฮะตัวปืนก็สีดำนะครับเป็น แนว ไฟเบอร์นะครับผมนะแต่ก็สวยงามดีครับใหญ่ฮะทั้งใหญ่ทั้งยาวนะครับโอเค โอ้โหสุดยอดนะครับ ก็อย่าหัวเราะกันนะครับ เป็นเรื่องปกติฮะนี่นะ โอ้โหออกยากครับงานนี้ นี่เป็นไอ้ magazine เหล็กด้วยนะครับ หลายอย่าง ทั้งฝืดด้วย ไม่น่ายกขึ้น ใส่ผิดที่ ช่อง โอ้ ทำให้ออกแรงอีกละเอ้ย แรงก็ไม่ค่อยมีด้วยนะครับ ใส่ผิดช่องนะจริงต้องใส่ช่องนี้ <laughs> ผมไม่ใส่ผิดช่อง โอ้โห โอ้โห โอ้โหเนี่ยถึงจะใส่ช่อง แน่นกันโอเคใส่มาแน่นดีโอเคนะครับเดี๋ยวก็ทดสอบความแรงความไวกัน อันนี้ก็ใส่ลูกทางนี้เลยนะครับ ใหม่ด้วยโอ้โหใส่นี่นะ โอเคอย่างนี้ลองดู แบบบ้านๆนะครับก็เห็นชัดๆนะฮะ เดี๋ยวว่ากันนะครับผมแล้วก็มือใหม่ด้วยกันนะฮะ ของใหม่เราก็ต้องทดสอบนะครับ นี่เราไม่ได้ทดสอบมาก่อนหน้าฮะก็เลยต้อง เอาให้เห็นนะครับก็ใส่ตามนี้ ใส่ได้เยอะเหมือนกันนะครับนี่ โอเคนะครับประมาณนี้ก่อน อ้าวผมจะลอง แต่เห็นว่าแรงนะครับรุ่นนี้ แกะไม่ได้ ไม่แกะละแน่นอนโอเคนะครับ จะลองเลยนะฮะคือใส่ โอเคนะฮะเป็นเหล็กด้วยนะครับเนี่ยเป็นคอมเนียมเป็น นี่ก็สามารถล็อกได้นะฮะผมว่า ถ้าล็อกนี้ก็คง ยิงไม่ได้นะฮะทางนี้น่าจะยิงได้ เดี๋ยวกันฮะลองดูกัน นี่ล็อก ขยับไม่ได้เลยนี่ฮะ ได้ละ <coughs> ลองดู นี่ฮะมันใหญ่มากเดี๋ยวทดสอบก่อนนะฮะ แรงหรือเปล่า โอ้โห แรงนะ525เห็นไหมฮะตัวนี้เขาว่าแรงนะสปริงไม่ต้องแต่งนะฮะ ไม่ต้องแต่งไม่ต้องแต่ง นี่แน่โอ้โห แต่ทะลุนะครับมันแรงมากเลยเดี๋ยวก่อนยังไม่ได้ไม่จับไม่ได้523ก็ให้เรากว่า500กว่าเห็น526โอ้โห แรงมากนะครับผมขอล็อกก่อนเพื่อความปลอดภัย เดี๋ยวเอาเป้าไปใส่ก่อนนะฮะครับ ไปทางขึ้นครับก็ได้ นะครับเปลี่ยนเป้าลองดูว่าจะแม่น ไปค่อยติดกล้องทีนะสั่งกล้องติดได้ นะครับมีเป้าใหม่นะครับไม่ได้ยิงเนี่ยแต่ผมจะยิงหน่อยนะ <laughs> ก็แบบบ้านๆแล้วกันพอดี โต๊ะก็ต้อง โอเคล็อกมาละ จริงๆก็ดีครับไม่หนักเกินไป ไม่มีกล้องเล็งนะครับเนี่ย โอ้โห เห็นมาครับทะลุเลยผมว่า โฟมผมคงจะพังหมด โอ้โห ไม่เหลือครับ เข้าไปเนี่ย โอ้โห มีกระป๋องดู ลูกโฟมหมดเปล่า โอ้โห ลูกก็ใส่ได้เยอะนะครับ โอเคฮะพอก่อนนะโอ้ผมว่าลองไปก่อนลองดูก่อนครับว่าจะเข้าเปล่าไม่รู้ แต่ไม่ได้มีกล้องเลยติดเลยอ่ะโอ้โห ก็สะอาดโอ้ยข้างบน ผมเล็งข้างบน เข้าอยู่แต่ก็อย่างว่า <laughs> มันต้องติดกล้องนะแต่แรงมากนะ500 กว่าก็สนใจครับนะคือพวกนี้มันเป็น sniper เนาะ มันต้องติดกล้องติดอะไรถึงจะแม่นนะฮะติดขาทรายด้วยก็สนใจทักมานะครับผม ก็ราคาก็น่าจะไม่แพงนะฮะเรื่องนี้ฮะก็ติด ให้ติดต่อทางบีกันพะเยาได้ครับพร้อมส่งครับช่วยแชร์ติดตามครับขอบคุณมากนะครับผมทดสอบให้เห็นแล้วนะครับสวัสดีครับ